จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ แค่แวะมาบอกค่ะ แวะมาบอกจริงๆนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะการจะมาแบ่งปันนี่ วิธีการทอดปลาหวานปลาหวานเนาะหลายๆ คนชอบกิน รวมทั้งตัวการด้วยกันก็ชอบกิน แต่ทำไมเวลาทอดออกมาแล้วทำไมไม่เหมือนที่เขาทำขายเนาะคือทอดออกมาแล้วเฮ้ยทำไมมันดำทำไมมันไม่สวยทำไมมันแข็งเอ๊ะอะหลายอย่างอ้าวความสงสัยมาอีกแล้วค่ะ ปลาหวานค่ะนี่เลยการก็ซื้อมาอันเนี้ย100 บาท ลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ วัตถุดิบก็มีแค่ปลาหวานนี่แหละค่ะมาค่ะ เดี๋ยวก็จะมาแบ่งปันวิธีการทอดกันนะคะเนี่ยการจะแบ่งออกมาทอดเท่านี้พอ เวลาการทอดนะเนาะการก็จะมาแยกเป็นตัวออกเป็นตัวตัวงี้ ใครจะทอดแบบ2ตัวเบิ้ลแบบนี้ก็ได้นะ บางเจ้าเขาก็ใส่งานะของการนี่มีงาติดมาบ้างแบบกระดิ่งกระดอน <laughs> นี่เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเตรียมปลาเสร็จแล้ว นี่ <laughs> กระมังใส่น้ำเลยค่ะ การก็จะเอาปลานะคะ มาแช่น้ำค่ะ นี่ แช่น้ำเพื่อที่จะล้างฝุ่นด้วย แล้วก็จะทำให้ปลาค่ะ มันนิ่ม ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าปลามันจะเสียรสชาติ ปลามันจะจืด ปลามันถูกหมักมาแบบมันเข้าเนื้อแล้วอะค่ะ เนี่ยดีซะอีก ถ้าเกิดเราเอามาแช่แบบนี้ นอกจากได้ความนิ่มแล้วก็ยังจะลดความหวานของปลาได้นะคะ การจะแช่ทิ้งไว้นะคะ จนปลาแบบตัวนิ่มเลยสักประมาณ5นาที อันนี้จะเป็นวิธีที่แม่ค้าบอกมานะคะ นี่ง่ายๆค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะ ก็คือเอาปลาหวานนะคะ มาแช่น้ำนี่การก็แช่น้ำมาผ่านมาสักประมาณเกือบ5นาทีแล้วนะคะนะตอนก่อนแช่มันจะเดี๋ยวการให้ดูเทียบเลยเนาะมันก็จะแข็งๆแห้งๆแบบนี้ เสร็จแล้วพอเราแช่ปุ๊บมันเนื้อมันจะมีความฟูแล้วก็สีซีดลงนะคะ นี่พอจับดูแล้วมันจะนิ่มมันจะนิ่มมันจะนุ่มขึ้นค่ะเพียค่ะ พอแล้วค่ะ แค่นี้นี่เลยค่ะ เดี๋ยวการก็จะเอาขึ้นจากน้ำนะคะ แล้วก็ล้างผ่านน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาปลาหวานนะคะ ไปทอดกันค่ะ นี่ค่ะ ปลาที่การล้างผ่านน้ำนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ให้ดูนะ มันจะมีความนิ่มอ่ะนี่เลยค่ะ แล้วการก็จะพักให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาปลาไปทอดกันค่ะ ถ้าเกิดเราไม่อยากรอให้มันสะเด็ดน้ำอันเนี้ยเราก็ช่วยมันสักหน่อยนึงเอากระดาษอะค่ะมาซับเนี่ยค่ะซับซับซับพอให้น้ำมันหมาดๆอ่ะตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันการใช้น้ำมันเก่าที่ทอดปลารอบที่แล้วค่ะสำคัญที่ไฟด้วยค่ะ ถ้าอยากจะทอดปลาหวานออกมาแล้วสวยๆอะค่ะ เร่งไฟให้น้ำมันพอร้อน แต่ไม่ต้องให้ร้อนกับถึงร้อนจัดเนี่ยค่ะ แล้วกันก็เบาไฟลงค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน นี่ระดับไฟกันจะใช้ประมาณนี้ โอ้ยอ่อนเลยแหละ ริบหรี่ริบหรี่เลยนะ เอาปลาค่ะ ใส่ลงไป ค่อยๆทอดนะคะ ใจเย็นๆค่ะ บอกเลยค่ะ <laughs> ที่ว่าต้องขยับบ่อยๆเพราะว่าให้สีมันอะสวยสม่ำเสมอกันนะคะ ที่มันเป็นฟองๆเนี่ยเพราะว่าปลามันเอาไปแช่น้ำแล้วเสร็จแล้วปลามันยังไม่ทันแห้งไงคะใส่ลงไปมันก็จะเกิดเป็นฟอง แบบนี้ค่ะ กระทะแรกมันจะทอดช้ากว่ากระทะที่สองไม่เชื่อลองดู เนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ ค่ะเปลี่ยนสีแล้วนะคะนี่ประมาณนี้ค่ะเอาขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวความร้อนนะคะมันก็จะสีเข้มขึ้นอีกนะคะ ค่ะนี่นะคะปลาหวานที่การทอดเสร็จแล้วค่ะก็จะมีความนุ่มๆนะคะสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะนี่ของการทอดแบบนี้ใครมีวิธีที่แตกต่างกว่าการนะคะการก็ยังอยากได้ <laughs> วิธีที่แตกต่างไปจากของการนะคะสามารถพิมพ์คอมเมนต์แนะนำกันด้วยนะคะ <laughs> การจะได้มาปรับใช้ค่ะ รับรองค่ะสีสวยนะคะแล้วก็ปลาไม่แข็งค่ะแล้วก็รสชาตินะคะยังคงเป็นปลาหวานอร่อยๆอยู่เหมือนเดิมค่ะนี่เลยค่ะข้าวสวยร้อนๆมาจ้าข้าวเหนียวนะโอ้โหเลิศมากเลยค่ะนะคะง่ายๆค่ะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ